โดนแล้วครับ สายหมอก็มาครับ <coughs> ปลาก็โดนครับ อะไรครับ โอ้ยตาย โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักและนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ มาเจอกันอีกแล้วกับบ้าตกปลานะครับผม วันนี้ผมมีโปรแกรมออกตกปลานะครับ ขึ้นเรือกันตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่หกโมงนะครับผม ขึ้นเรือจากท่าเทียบเรือประมงเกาะแก้วนะครับ หรือว่าคลองหลังโบ๊ท เราใช้เวลาเดินทางเข้าหมายประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ วันนี้ วันนี้ท้องฟ้ามีเมฆฝนพอสมควรนะครับผม หลังจากเดินทางได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็มาถึงหมายแล้วนะครับ เกาะลิเปหรือว่าเกาะลิเปะ อำเภอเกาะยาวนะครับ จังหวัดพังงา
หมายเรานะครับ ถึงหมายแรกแล้วนะครับ วันนี้เรามีแขกพิเศษ เพียบเลยครับผม นี่ครับผม นี่ประเด็นนะครับประเด็น เรามีสองช่องนะวันนี้
สวัสดีครับผม
นาปานนะครับ จากช่อง Fishing on Tour นะครับผม
มิสเตอร์ปานครับผม
แล้วก็นาก้านะครับจากช่อง
ครับพี ดับเบิลยู ดี ครับผม
พี ดับเบิลยู ดี Fishing นะครับผม วันนี้มาเจอกันนะครับ
มาหลอนครับวันนี้มาหลอน
มาหลอนด้วยกันวันนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวมาลุยกัน
แรกมาแล้ว
ตัวเด่นโดนแล้วครับ ตัวแรก
เหยื่อน้องปานครับ
เหยื่อท่อนะปานนะครับผม
โอ้น้ำแรงนะมาเลย
อืม น้ำเร่งน้ำเร่ง โดนครับ โดนครับ โดนครับผม โดน โดนปลาอะไรครับ โดนครับ โดนครับผม มาแล้วครับ
หางแข็งจ้า
นี่ครับตัวเลขของเรา หางแข็งครับ
เอ้ยเยอะๆมีเฉียวขึ้นมาครับมีตามหลังขึ้นมาครับ
โอเค โดนอีกแล้วครับ โดนครับผม โดนอีกแล้วครับ
ลั่นแล้วครับ
โดนอีกแล้วครับ ถ่ายเรือครับ ถ่ายเรือเล่นแล้วครับ มาครับ มาครับผมโอ้ย มาเป็นพวงครับ โอ้โหอุ้ยหลุดไปหนึ่งครับ
ไม่รู้อะไรนะครับนี่ไม่รู้อะไร
นี่ครับผม ฝูงหางแข็งครับ นี่ครับ ปลาพวงปลาพวง
ใจเย็นๆจ้า
มั่วหมดเลยครับ นี่ครับ
น่าจะ มาแล้วครับขาวมาแล้วครับ
ครับมาอีกแล้วครับ
จ้า
ติ๊กใส่ไปนี่
เฮ้ย โอ้
โอ้ย นี่ครับ ประเด็นจัดแล้วครับหางเข็งไซส์ใหญ่เลยไซส์สวย
เต็มคอเลยครับเหยื่อน้องปาน
โอเคครับผมเหยื่อน้าปานนะครับ
เต็มปากเลยครับเต็มปากเลยครับ
เหยื่อท่อน้าปานทำงานแล้วครับ หัวเรือหัวเรือทำงานเหมือนกัน มาอะไรครับ มาอะไรครับน้าปาน เฮ้ยเข่งไก่ครับหางเข็งนะครับรู้ว่าเข่งไก่ ไต่ครับไต่จัดแล้วไต่จัดอยู่ในเก๋งนะครับไต่ นี่ มาครับ นาก้าทำงานแล้วครับ อยู่ครับปลาอะไรครับผม โอ้โอ้โอ้แรงดีครับแรงดี
มาแล้วขาวมาแล้ว
โอเคเข่งไก่ไซส์สวยเลยครับผม มีฝนก้อนหนึ่งนะครับมาหาเรา ก้อนใหญ่ซะด้วย
หัวนอนนั่นนะเดี๋ยวหัวนอนนั่นในดันมานี่เดี๋ยว ดันไหนบอกลมเนี่ยไปนู้น
โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้วปลาอะไร โดนครับ โดนครับผม มาแล้วครับ โอ้ย ปลาพวงอีกแล้วครับ
แข้ง
โอ้ยเข่งไก่ครับ
ไอ้นี่ปลาลังนะนะ
เข่งไก่ปลาลัง
ปลาลังไซส์สวยครับ
โอ้ปลาลังสามเลยครับ ปลาลังไซส์สวยครับ สามแต้ม
ที่ผมให้ให้มาตอนตอนนี้พอได้
ครับ เอาผมไปต่อครับ โดนครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับผม มาครับหนึ่งตัวครับผม ปลาลังครับ โดนกันทั้งลำนะครับตอนนี้ นี่ครับปลาลังไซส์สวย นี่ไปต่อเลยครับ โดนครับโดนอีกแล้วครับโดนครับ โดนครับ ลงเป็นโดน โดนครับ มาแล้วครับ อะไรครับผม ครับไม่ว่ามะ มาครับสองแต้มครับ บาลังไซส์สวยกับแข้งไก่ครับ นี่ครับ ออกไปไปครับผม อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับผมอยู่แล้วครับ โดนครับ โดนแล้วครับ โดนโดนครับกดนะครับ ปลาพวงหรือเปล่าอุ้ย ใส่ดีครับตัวนี้ โอ้โอ้ย ปลาลังใสสวยเลยครับ สวยงาม นี่ครับปลาลังใสสวยเลย เย่ไปต่อครับ หัวเรือก็บันเทิงกันเหลือเกินครับ โดนทั้งลำครับตอนนี้โดนทั้งลำ
รอบลำครับ
นาปานกับนักก้าอยู่หัวเรือนะครับ บันเทิงกันเลย
น่าจะ ตัวนี้ก็น่าจะชับหน่อยนะครับ
โอ้ยก็เด่นโดนเหมือนกันครับ นี่ครับผม
นั่นไงครับ
โอ้ยปลาพวงครับ พวงครับโอ้ยพวงครับประเด็น ปลาลังตัวสวยๆตรงนั้นเลยครับ โดนครับโอ้ยตามมากัดครับโอ้ย ตามมากัดครับผม ตัวนี้ตามมากัด มาแล้วครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับแรงดีจริงๆโอ้ยปลาลังตัวสวยอีกแล้วครับนี่ นี่ครับผม ปลาลังไซส์สวยๆนะครับ นี่ ตามมากัดข้างบนนะครับตัวนี้ นี่ครับปลาลัง
บ้าโดนเป็นฟูง
โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับผม ลงเป็นโดนครับ อืมกดดีซะด้วยอุ้ย
พระเจ้าจอร์จนายยอดมาก
อุ้ย เรากดดีนะครับ แรงดีซะด้วย นี่ครับผมมาอีกสองครับปลาลังไซส์สวยๆ นี่ครับ ปลาลัง
เปลี่ยนตะกัวกันครับ
นี่ครับปลาลัง นู่นครับ ฝนมาแล้วครับ ปลาก็กินฝนก็ตก มาแล้วครับผม เราต้องแอบก่อนนะครับฝนมาแล้ว เอาลมก่อนครับ มาแล้วมาแล้ว
เอารูกันเข้ารูกัน
มุดรูก่อนครับ เรียบร้อยเลยครับเป็นไงบ้างนะบ้าน
ใจยังสั่นอยู่เลยครับ
<laughs> มีมีช็อตหวาดเสียวนิดหน่อยครับ <laughs> ฝนมาแล้วครับมาแอบในกิ่งก่อนเฉียดฉิวเลย
เอาครับใครจะนั่นนะครับผมลุยแล้วนะครับ
โอ้ยไต่ลุยเลยครับไต่ถอดเสื้อแล้ว ไต่เอาจริงครับวันนี้ ตะกร้าเป็นไงครับตะกร้า
เปียกครับผมคันวานครับผม
<laughs> เอือดแล้วครับเอือด
ลุยกันต่อลุยกันต่อ
นี่นะครับ โกเด่นกลางฝนเลยครับไม่กลัววันนี้
ดักพาราไว้เลยครับวันนี้
<laughs> โอเคเดี๋ยวลุยต่อครับผมเดี๋ยวใส่กล้องกันน้ำนะครับอาจจะไม่ได้ยินเสียง โอเคครับไปต่อครับผม ตกกลางฝนกันเลยวันนี้ โดนนะครับ โดนนะครับผม นี่ครับ ปลาลังครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้วลงเป็นโดนครับ โดนครับ อืม หมดครับ ครับผม อืมห่วงครับผม สามครับ นี่เดี๋ยว เอาอีกแล้วครับลงเป็นโดน ลงเป็นโดนครับ อืมอืม อืมทำกัดอีกครับ โอ้ย โอ้ย สองครับผม นี่ครับ แข้งไก่นะครับ นี่ครับผม ไปต่อครับไปต่อ ลงเป็นโดนครับ ลงเป็นโดน อืม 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 มาแล้วครับ สองครับผมปลาลังโอ้ยไซส์สวยจริงๆนี่ครับ ครับ ไปครับไปกันต่อครับผม ฝนเบาให้เราแล้วนะครับฝนเป็นใจแล้ว โดนอีกแล้วครับผม โดนมาอีกแล้วครับ โดนครับปลาอะไรครับ อืม นี่ครับปลาลังตัวสวยๆครับ นี่ครับ ลุยกันต่อเรื่อยๆครับผม ปลากำลังกินครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับผม โดนครับลงเป็นโดนจริง โอ้ย ครับ โอ้ยหลุดอุ้ยติดตัวเดียวครับผมไป นี่ครับปลาลังสวยๆ ครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับผม โดนอีกแล้วครับอุ้ย เป็นด้านนะผม ที่ผมใส่เป็นด้านอุ้ยกดครับ เนี่ย อ๋อเขาก็ไม่มีนั่นเลย ไม่มีปูเลย ดัดล้วนๆอุ้ย นี่ครับผม ครับ อืม อืมตามมากด ตามมาจับ ตามมาจับครับ อืม บัลลังครับบัลลัง โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วอุ้ย อืม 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 อุ้ยสี่ครับผม สี่ครับ นี่ครับ ดูนะ อืม อืม อ่าสองครับ โดนครับผม อืม แข้งไก่ครับตัวนี้ นี่ ฝนหยุดแล้วนะครับตอนนี้ ไปต่อครับลุยกันต่อ อืม โดนครับผม โดนครับ อืม เร่งดีจริง เร่งดีจริง อืม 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 เร่งดีจริง นี่สามครับผม โอ้ยแข่งไก่ไส้สวยๆ นี่ครับ นี่ครับ แข้งไก่หรือว่าปลาหางแข็งนะครับ สามตัวนะครับรอบนี้ แล้วครับนาเด่น นาเด่นตีอะไรบ้างอะ
อ่าวันนี้ตีแคโลหางหนูเอ้ยไม่ใช่หนอนท่อนะครับ
หนอนท่อนะปาน
สำเร็จไปแล้ว
พ่วงหางหนู
วันนี้พวกหางหนูด้วยนะครับ
ปลาอะไรครับผม โอเค
โอ้
แข้งไก่ตัวสวยครับ ใช่ไหม
หางหนูครับหางหนู
เออ ตะบานเป็นไงบ้างครับวันนี้
สั่นๆครับหนาว
สั่นๆหนาวๆแล้วครับวันนี้ วันนี้ เปียกนะครับเปียก
หนาวได้ครับทับลังขนาดนี้
ครับปลากินปลากินโอเคครับผม ตะกร้าเป็นไงครับข้างหน้า เข็ดเขนครับเข็ดเขน เอาครับผม กูเด่นจัดแล้วครับ โอ้ยท่าสวยจริง
หลังจากเงียบเป็นหลายไม้
ๆท่าสวยจริงๆโอ้ย โอ้ย โอ้ยเล่งดีแล้วครับปลาพวงอีกหรือเปล่า ดูว่าไซส์สวย โกเด่นจัดครับ มาแล้วครับโอ้ย ใส่ดีครับ โอ้ โอ้ สองตัวครับไซส์สวยๆเลย
แข้งไก่กับ
หลังครับ
หลังครับ
นี่ไซส์สวยเลย
ใบงามๆ
โดนแล้วครับ อืมเล็งดีครับ คนตกเริ่มหมดแรงครับ นี่ครับรอบที่สองครับ แข้งไก่
ตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวเซ็กละ
โอ้ยนี่โกเดนครับ มาพวงอีกแล้วโกเดนเน้นปลาพวงวันนี้โดนมาอีกแล้วครับ โดนมาอีกแล้วครับ อืม อืม โอ้โห เอาแล้วครับผม เสกลามาแล้ว รอบนี้แข้งไก่เสกลาสีขนนะครับ สามอย่าง
สามอย่างเลย
ครับ นี่ตัวนี้สีขน กระเด็นโดนปลาอะไรครับมาดูกัน
ไม่รู้อะไรครับน่าจะหางเป็นพวงอีกแล้วครับ
โอ้ยปลาพวงครับ
ความช้า
โอ้ยกระเด็นจัดปลาพวงอีกแล้ว โดนแล้วครับ สายหมอก็มาครับ <coughs> ปลาก็โดนครับ อะไรครับ โอ้ยตาย โอ้ นี่ครับผม <laughs> ปลาพวง เรียบร้อยอีกแล้วครับชุดหนึ่ง <laughs> ชุดใหม่ด้วยฮัลโหล
โอ้ไล่เร็วด้วยนะ
ครับ
โดดห้ามโดดข้ามใส่หม้อ
โอ้ย ก็เด่นโดนครับ ไอ้เก๋าครับผมมาแล้วเห็นตัวเลย นี่ ตัวนี้ใส่สวยครับ น่าจะครึ่ง ครึ่งต้องมีครับตัวนี้นี่เก๋ากัดหางหนูนะครับ ตัวหยกปลาตรงสู้อิดลอย นี่ครับ เก๋าครับใส่สวย นี่ครับ ปลานาก้าครับติดเชือกอยู่ครับตัวเลขเมื่อเช้า
ประมาณห้าร้อยปอนด์ครับ สายหน้า
<laughs>
สายหน้าห้าร้อยปอนด์ครับ
นี่ครับ ได้ตะกัวคืนด้วยนะครับ ตัวเลนอยู่ ตัวนี้อะไรเอ่ยปลาเสียด เสียดครับผม
ตัวเดียวครับ
<laughs> นี่ครับ มาดูผลงานนักก้านักปานนะครับหัวเรือ นี่ แอบอยู่ในกระติกด้วยนะครับโอ้ นักปานทำปลาแล้วครับ เก่งส้มครับเก่งส้มวันนี้
ปลาสดๆครับ
ใช้ชีวิตบนเรือนะครับทำอาหารบนเรือ นักปานโชว์ฝีมือเก่งส้มวันนี้
กลับไปครับเดี๋ยว
เปลี่ยนหม้อนะเปลี่ยนหม้อปลาตัวใหญ่ นี่สดๆครับ
มีไข่ด้วยครับผม
เดือดแล้วครับ เดี๋ยวก็ปรุงครับตะปานปรุงใส่อะไรครับผม
เกลือครับ
ใส่เกลือนะครับ
เอ็นหน่อยเอ็นหน่อยเกลือไปหนึ่งผง
ตะปานลงมือนะปานลงมือ
ยังไม่ได้ปลาเดี๋ยวเราแกะต้ม
ผมลืมแป้งหวานครับผมลืมแป้งหวาน
อยาก
อยากรู้จักไปดูในเกาะลูกกลม
แป้งหวานเยอะๆเลยครับแป้งหวาน
เอ๊ะอะไรว่า
เป็นไงครับตะปาน
เห็นไหมนู่นดอแดงนู่นดอแดงอะ
ได้แล้วครับผม
รสชาติได้แล้วนะครับตะปานบอก
ดอแดงกินห้างนู่
เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลา
น้ำเดือดก็ใส่ปลาครับ
ปลาลังครับปลาลัง
ไข่ซะด้วยครับอืม
สี่ตัวโล
แต่กว่านี้ไม่มีแล้ว
ให้ยอดปลาแค่นี้วะ
<laughs> เดี๋ยวต้องขึ้นเกาะไปหายอดปลาก่อนครับ
ครับ ปลาเต็มหม้อครับ
สามตัวเต็มหม้อเลยครับ
หม้อเล็กไปครับผม
<laughs>
มีขวาไหมครับมีขวาไหม
ขวาอยู่นี่ครับขวา
นี่ครับผม ปิดฝาครับ เดี๋ยวก็เป็นอันเรียบร้อยนะนะปานนะรอปลาสุก
ตามด้วยน้ำมะนาวปิดท้าย
น้ำมะนาวครับ แกงส้มต้องเปรี้ยวๆนะครับผม กินจัด
ทำแบบนี้ครับ อ
อืม
ืม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เหมือน
เราป๊อกเลย
<laughs>
ดูเนื้อครับดูเนื้อครับดูเนื้อ
เอาอะไรของยูทูบไม่
สวัสดีครับ
ครับ น้ำมะนาวครับ อืมจิตจ๊าดครับผม
อืมแค่นั้นเสร็จครับ
เพิ่มความจิตจ๊าด
ตาบอกแค่เท่านี้ก่อน
ดับไข้แล้วครับตอนนี้
เท่านี้ก่อน
เด็ดเด็ดเด็ด
นี่ครับ เดี๋ยวปลาสุกก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะบ้าน
สุดยอดครับกินชาร์จครับ
กินข้าวกันครับบนเรือ แล้วก็โอเคครับผม
หิวครับหิว
กินข้าวกลางทะเลครับแกงส้มปลาสดๆ
โอเคอะไรบ้างนะ
น้ำลายแตกปั๊บ
เอาเลยครับ
เห็นยังไม่ได้กินดีน้ำลายแตกปั๊บเนื้อ
กดเด่นชิมฝีมือนะปานก่อนครับผม
อืมเต็ม
เป็นไงโกโอเคโกยกนิ้วนะครับผม
ผ่านครับ ผ่านผ่านผ่านแกงต้มผ่าน
นี่เชฟครับเชฟ
เออลืมข้างนอก
เออ
อืม
อืม
เป็นไงครับตะบาน
สุดยอดครับ
ผ่านเลยครับ
โอเค
เหมือนกับแกงกบเลย
ทำเองยงเองกินเองอร่อยครับ
อืม
อืมครับปลาสดๆนักล่าจัดเลยครับนักล่า
บัง
ครับผม
อ่า
ชิมเลย
อืม
ผ่านเนาะ
เด็ดๆเลยครับ
เออ ครับ
อืม
อันน่าเดี๋ยวนับ
เดี๋ยวผมเอาไหม เอานะไม่เอา
เอาก่อนเลยครับ
โนโน
มีปรับลงไปนี้ไหม
โอ้ยก้อยครับ
ช้อนก่อน
เอาเลยไอ้ ไอ้นักล่าเจอแล้วครับ
กินกินข้าวต้องไม่ใส่เว้น
ลงเลยคนบังมาจิ้มแกงบ้างเลยก่อนนี่นี่
ไม่ได้
เออ
มาจิ้มเลยก่อนนะกำแกงบ้างนี่
มาชิมโกนสักคำ
โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวนะครับผม ลุยกันต่อครับช่วงบ่ายกินข้าวแล้ว โดนครับ โดนครับผม โดนแล้วครับ โดนแล้วครับโอ้ยใส่สวย
กินกับน้ำเลยเหรอ
ๆครับ ก้า
เปียครับไอเปีย
จัดไอเปียมาแล้วครับ
ไอเปียมาอีกแล้ว
เป็นไงบ้างครับข้างหน้า
โอเคเลยครับ
โอเคครับโอเค
หาวนอนแล้วครับตอนนี้หาวนอน
นี่ครับ บรรยากาศยามเย็น เกาะลิเปนะครับ ช่วงเย็นเริ่มเงียบๆแล้วครับผม เดี๋ยวสักพัก ก็น่าจะวิ่งกลับแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานให้ดูบนฝั่งนะครับผม ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม
ใช่ใช่เดี๋ยวได้
นี่ครับผลงานปลารวม
เปิดช่องไว้พร้อมกันนะ
นะครับ กระสอบหนึ่ง กระสอบหนึ่งโอ้ แล้วก็บังเราจับไปสี่ห้าสิบโลนู้น
ผมพี่เด่นถุงเกือบแตก
ตรงปลีตรงปลี น้าไปวางวนมาเหรอครับ
บางวันครับบางวันครับ
พี่เด่นเป็นไงบ้างครับ
โอ้มันครับวันนี้ สนุกมาก
เข็ดหมดแล้วครับเข็ดหมดแล้วเข็ดหมดแล้วครับ
พี่เป๊กครับฝากช่องหน่อยพี่ ฝากช่องหน่อยครับ
ฝากช่องบ้าตกปลาด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องนานานะครับ
นี่ครับ
ช่วยกัน subscribe เยอะๆครับผม
เข้าไปกดติดตามนะครับของช่องพี่เป๊กนะครับชื่อช่องบ้าตกปลาใช่ไหมครับ
ช่องของพี่เด่นนี่พี่เด่นจำช่องไม่ได้ครับ
ครับผมใช่ครับพี่
นี่ครับแล้วก็นักล่าครับแล้วก็ฝากไปของเราด้วยครับ พี่ใหม่ครับบางใหม่
ครับผม
วันนี้ครับพาไปจัด <laughs> สองรอบเต็มทุกรอบครับ
ครับเมียไม่ด่าครับวันนี้
โอเค
กลับบ้านเมียไม่ด่า
เมียโอเลยครับวันนี้นวด
มีโน่นแน่
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าครับผม
โอเคครับผมกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับสำหรับทริปวันนี้ เราออกไปสาวคนหน้าดินนะครับเกาะลิเปนะครับผม จังหวัดพังงานะครับ นี่นะครับผลงานแบ่งกันแล้วนะครับผมนี่ในส่วนของผมนะครับแบ่งกันมา ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ปลาลังนะครับนี่บ้านผมเรียกปลาลังนี่เทียบกับมือนะครับดูไซส์ครับ ไซส์สวยๆเลยแล้วก็ อันนี้นะครับผม ปลาแข้งไก่นะครับหรือว่าปลาหางแข็งนะครับผม นี่ก็ไซส์สวยเลยทีเดียวนี่นะครับ <coughs> วันนี้ผมเอากลับมาก็ร่วมๆสิบกว่ากิโลนะครับผม เมื่อกี้เอาไปแวะแบ่งให้กวัดด้วยนะครับให้กวัดไว้ทำกับข้าว ก็ที่ไปวันนี้ก็สี่คนนะครับผมที่ไปกันสี่คนก็มีผมมีน้าปานมีน้าก้านะครับแล้วก็มีน้าเด่นสี่คนนะครับผมแบ่งกันสี่กอง ก็ วันนี้ผลงานหนึ่งวันนะครับก็ร่วมๆน่าจะร้อยกิโลติดนะครับผม โอเคครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องบ้าตกปลา Channel ด้วยนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับช่วยกด subscribe เยอะๆนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ